คุณรู้ไหมคะ ว่าสามีของคุณ มีรสนิยมชอบข่มขืนผู้หญิง
คุณออนคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอพบคุณออนค่ะ พยายามเชิญเขากลับแล้ว แต่เขาบอกว่าเขามีธุระด่วนกับคุณออนจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออน คุณพอจะรู้ไหมคะว่าเพนท์เฮาส์ของคุณวิเศษอยู่ที่ไหนอะ
คุณเข้ามาในบ้านฉัน ไม่แม้แต่จะแนะนำตัว แล้วคุณคาดหวังเหรอคะว่าฉันจะบอกคุณว่าสามีของฉันอยู่ที่ไหน
คุณรู้ไหมคะ ว่าสามีของคุณ มีรสนิยมชอบข่มขืนผู้หญิง
คุณเป็นใครกันแน่
ฉันคือลินินค่ะ ฉันคือเหยื่อที่ถูกวิเศษกับเพื่อนรุมข่มขืนเมื่อสองปีก่อน คุณออนคะ บอกฉันมาเถอะนะคะว่าวิเศษอยู่ไหน ขอร้องนะคะ
แล้ววิเศษเขาทำอะไรคะ
มันจับเพื่อนฉันไป ฉันจะไม่ยอมให้ใครเป็นเหยื่ออีกแล้ว
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น